โอเค วันนี้ มาบ้านอาจารย์ลิ้ม เพราะว่า น้องๆอยากจะเข้าใจเรื่องเหลืองจุดเหลืองที่ผมอธิบายไป ก็เลยมาบ้านอาจารย์ลิ้มอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไหนๆก็แก่ทั้งคู่แล้วจะหกสิบก็เลยจะ อธิบายให้หมดเลยอ่ะ โอเค อาจารย์ลิ้มกับผมเนี่ยพอเราหาจุดเส้นเนี่ยว่าเหลืองเนี่ยจุดนี้ครึ่งใบอยู่ตรงไหนสามส่วนสี่อยู่ตรงไหนถึงเวลาเราครึ่งใบหนาบางเราก็ทดเอา เหมือนกันความรู้เนี่ยมันเหมือนกับ เซียนพระ คนดูพระเก่งๆก็จะจำลายจำตำหนิเส้นธรรมชาติทุกอย่างเลยเขาจะมีความได้เปรียบตรงนี้มากกับคนธรรมดาเขาจะมองเห็นพวกนี้เยอะ อาจารย์ลิ้มเขาเก่งเรื่องพระเขาก็มองเห็นพวกนี้ว่าเยอะมากเขาจะเล่นสนุกไม่เก่งแต่เขาความรู้เรื่องนี้เขาดีมาก ผมก็จะอธิบายให้น้องๆฟังเลยก็คือ สามส่วนสี่ที่ผมให้ไปสี่ลูกครึ่งใบสี่ลูก ผมก็จะแทงให้ดูและอธิบายให้ฟังคราวนี้จุด control น้องๆก็ไปฝึกเอานะครับเพราะว่า มันไม่มีอะไรแล้วละ พอเราจำตำแหน่งได้เหลืองเขียวชอล์กน้ำเงินชมพูดำเดี๋ยว ทำคอมพิวเตอร์เสร็จผมจะลงให้หมดเลย น้องๆก็ไปฝึกกัน ตามที่น้องๆถนัด พอรู้ตำแหน่งแล้วก็แค่ฝึกจุด control ว่าสกรูไปไง stun บี บี ไปไง B ไปไง C ไปไง A ไปไง topspin ไปไงเนี่ย ฝึกทุกจุดเวลา control เหลืองถึงถึงดำเนี่ยมันจะได้ดีขึ้นมากเลยวันที่ผมแทงได้ไม่ใช่ผมเก่งผมรู้ รู้ว่าจุดตรงเนี้ยเหลี่ยมอะไรแค่นั้นเอง โอเคนะครับจะได้เข้าใจ ขอบคุณครับ วันนี้มาบ้านอาจารย์ลิ้ม อีกครั้งหนึ่ง วันนั้นที่ผมอธิบายเหลืองสองฝั่ง สามส่วนสี่มีสี่เส้น สองฝั่ง ครึ่งใบมีสี่เส้นสองฝั่ง ผมจะวางให้น้องๆดูนี่คือจุดเหลืองวันนั้นที่ผมอธิบายไป ครึ่งใบก็คืออยู่ที่ปลายจมูก ปลายจมูกหลุมกลางนี้ คือเหลี่ยมครึ่งใบของจุดเหลือง แล้วก็คืออยู่ตรงนี้ครึ่งใบของจุดเหลือง อยู่ข้างเส้น คือเหลี่ยมครึ่งใบของจุดเหลือง แล้วก็อยู่ตรงนี้ ประมาณสี่นิ้วหรือขาโต๊ะที่ผมเคยวัดของเหลืองเขียวนี่คือเหลี่ยมครึ่งใบ แล้วก็คือเหลี่ยมครึ่งใบของจุดชมพูซึ่งเดี๋ยวผมจะที่แทงให้ดูก็คืออยู่ตรงนี้แนวนี้ ทั้งหมดหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นสี่เส้นนี่คือเหลี่ยมครึ่งใบ สามส่วนสี่ก็เหมือนกัน จากเส้นตรงมาที่ขาโต๊ะ นี่คือเหลี่ยมสามส่วนสี่ของจุดเหลือง สามส่วนสี่ ของจุดเหลือง สามส่วนสี่ของจุดเหลือง ก็คืออยู่แนวนี้ เลยจากครึ่งใบมา เท่าหนึ่งจากเส้นตรง พอเรารู้ว่าเส้นครึ่งใบอยู่ตรงนี้ จากเหลืองเส้นตรง นี่คือครึ่งใบ สามส่วนสี่ก็คืออยู่ตรงนี้ แค่นี้เอง น้องๆก็ไปไล่ดู นี่ผมไล่ครึ่งใบให้หนึ่งจุด สองจุด จุดเหลือง สามจุด สี่จุด นี่คือเหลี่ยมครึ่งใบของจุดเหลือง เขียวเหมือนกัน สองฝั่งเหมือนกัน คราวนี้ถ้าเกิดว่าน้องๆอยากรู้สามสี่ ก็คือจากเส้นตรงมาขยับมาครึ่งหนึ่งของจุดเหลือง นี่คือสามสี่ นี่คือสามสี่ สองแล้วนะครับ ปลายหลุมกลาง ปลายจมูก คือสามสี่ของจุดเหลือง ตบจุดเหลือง คือเหลี่ยมสามส่วนสี่ถ้าอยู่ปลายจมูก อยู่ขาโต๊ะคือเหลี่ยมครึ่งใบ เหลืองเขียวใช้เหมือนกัน ชมพูคือเหลี่ยมครึ่งใบของจุดเหลืองเขียว แค่นั้นเอง น้องๆจะได้เข้าใจ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเข้าใจนี้ นี่คือครึ่งใบของเหลือง น้องๆจะได้เข้าใจ แล้วเวลาลูกอยู่งี้ปุ๊บ ถ้าลูกไม่อยู่ในตำแหน่งที่เรารู้ว่าครึ่งใบ ถ้ามาทางนี้นิดนึงก็คือหนากว่าครึ่งใบนิดเดียว ใช้ปลายคิวเล็ง จากที่ขอบเหลืองก็คือขยับเข้าในเนื้อครึ่งใบนิดเดียว นิดเดียวเอง นี่คือเหลี่ยมครึ่งใบ มีตุ๊กแกด้วย <laughs> เสร็จปุ๊บ ถ้าอยู่ตรงเส้นพอดี หรือเข้ามาในเส้นนิดนึง เรารู้แล้วว่าถ้าขาวอยู่ประมาณแนวขอบเส้นเนี่ย คือเหลี่ยมครึ่งใบ ถ้าขาวทับเส้นมานิดนึงเราก็รู้แล้วว่าเหลี่ยมตบเหลืองลูกนี้ คือบางกว่าครึ่งใบนิดเดียว พอเรารู้จุดตายของมันเหมือนพระ เราก็จะ control เราจะรู้เหลี่ยมลงง่ายขึ้น ง่ายกว่าเราจะไปกะเอา เพราะเรารู้แล้วนี่คืออะไร โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง สาธิตให้ดู ขอบคุณครับ โอเค เมื่อกี้ผมอธิบายครึ่งใบไปแล้ว อยู่ที่ปลายจมูกหลุมกลาง คราวนี้ผมจะอธิบายสามส่วนสี่ที่น้องๆบอกว่าเล็งยังไง สามส่วนสี่ของลูกเหลืองเนี่ยอยู่ประมาณแนวขาโต๊ะ วิธีการเล็งก็เหมือนเดิม ปลายคิวอยู่ที่กลางขาว คราวนี้จุดแนวดิ่งนี่แล้วแต่ว่าเราจะบังคับขาวไปไหน แต่วิธีการเล็งก็คือปลายคิว ปลายคิวของผมเนี่ยจะเข้าไปในขอบเหลืองเนี่ยมิดคิว เนาะเข้าไปในเนื้อขอบเหลืองเนี่ยมิดคิวนี่คือ แล้วจะเหลือเนื้อขาวเนื้อเหลืองจุดเหลืองนิดเดียวนี่คือเหลี่ยมสามส่วนสี่ ง่ายๆก็คือลูกนึงเนี่ยมันห้าสิบสองมิล ครึ่งลูกก็คือกลางขาวเนี่ยประมาณยี่สิบหกมิล เพราะนั้นเนี่ยสามส่วนสี่เนี่ย ไม้คิวเนี่ยประมาณเกือบสิบมิลเนี่ยจะต้องเข้าไปในเนื้อเหลืองเต็มเต็มคิว แล้วก็หนาเข้าไปในเนื้อเหลืองเต็มคิวประมาณสิบสามมิล นี่คือเหลี่ยมสามส่วนสี่เวลาวิธีการเล็ง ปลายคิวต้องเข้าไปมิดคิวเหลือง นี่คือเหลี่ยมสามส่วนสี่ เข้าไปในเนื้อเหลืองเลย นี่คือเหลี่ยมสามส่วนสี่วิธีการเล็ง แต่ถ้าฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ น้องๆจะเห็นเลย ปลายคิวเข้าไปมิดขอบเหลืองนิดนึง ประมาณสองมิลสามมิล เพราะหัวคิวเนี่ยประมาณสิบมิลแล้ว ปลายคิวต้องเข้าไปในเนื้อเหลืองเนี่ยประมาณสิบสามมิล นี่คือเหลี่ยมสามส่วนสี่ด้านขวาและด้านซ้าย วิธีการวาง ปลายคิวเข้าไปมิดเลย เหลือเนื้อเหลืองประมาณ สองสาม มิลนี่คือเหลี่ยมสามส่วนสี่ถ้าครึ่งใบก็คืออยู่ที่ขอบเหลือง สองฝั่งครึ่งใบ แค่นั้นเอง ถ้าเต็มใบก็คือกลางลูกปลายคิวก็เล็งไปที่กลางเหลือง ถ้าสามส่วนสี่ก็คือประมาณนี้ ด้านซ้ายด้านขวา ถ้าครึ่งใบก็ประมาณนี้ขอบเหลือง ปลายคิวก็อยู่ประมาณขอบเหลืองถ้าบางกว่าก็ปลายคิวก็ออกมาขอบเหลืองนิดเดียวแค่นั้นเอง นี่ก็คือบางกว่าครึ่งใบครึ่งใบสามส่วนสี่ เต็มใบ สามส่วนสี่ด้านขวา เห็นไหมครับ น้องๆจะได้เข้าใจ โอเคขอบคุณครับ โอเค นี่คือเหลี่ยมครึ่งใบของจุดเหลือง แนวปลายจมูกหลุมกลาง มีน้องๆถามมาเยอะมากเลยว่าเล็งยังไง วันนี้ผมให้อาจารย์ลิ้มดูวิธีเล็งของผมก็คือปลายคิวที่กลางขาว ปลายคิวไปที่ขอบเหลืองระหว่างครึ่งครึ่ง อย่างเงี้ย เห็นไหมครับปลายคิวเข้าไปในขอบเหลืองนิดเดียวนี่คือเหลี่ยมครึ่งใบ คราวนี้ถ้าเกิดว่ามันบางกว่าครึ่งใบล่ะ ปลายคิวมันก็จะออกมาขอบเหลืองนิดนึง ก็คือ เนี่ยออกมาจากขอบเหลืองนิดเดียวก็คือบางกว่าครึ่งใบละนี่วิธีการเล็งวิธีการแทง นี่คือบางฉากนี้คือบางกว่าครึ่งใบนิดนึง ฉากนี้ถ้าเกิดว่าคิวกับขอบเหลืองครึ่งครึ่งก็อาจจะครึ่งใบ แต่ถ้าเกิดบางกว่าก็คือปลายคิวก็เสมอกับขอบเหลืองก็ได้หรือออกมานิดนึงก็ได้นี่คือบางกว่าครึ่งใบละ แค่นี้เองเวลาน้องๆทด ตำแหน่งอย่างเงี้ยสมมติจะเช็ดเหลืองลงนี่คือเหลี่ยม ครึ่งใบปลายคิวก็อยู่ระหว่างกลางๆเนี่ยครึ่งใบ ปลายคิวเข้าไปในเนื้อเหลืองนิดเดียวเอง แค่ผิวๆนี่คือเหลี่ยมครึ่งใบวิธีการเล็งคราวนี้ก็อยู่ที่จุดว่าน้องจะแทงจุดไหนของลูกขาว วิธีการมองเรามองที่ปลายคิวทะลุไปที่ขอบเหลือง คือเหลี่ยมครึ่งใบถ้าหนากว่าปลายคิวเราก็เข้าไปในเหลี่ยมในลูกเหลืองเข้าไปนิดนึงเกือบมิดคิว ก็คือหนากว่าครึ่งใบละแต่ถ้าเกิดต้องการถ้ามันเหลี่ยมมัน บางกว่าปลายคิวเราก็ออกมานิดนึงแค่นั้นเอง ใช้ทดเอา โอเคนะครับจะได้เข้าใจ ขอบคุณครับ เมื่อกี้เหลี่ยมครึ่งใบอยู่ที่ปลายจมูกนี่คราวนี้เหลี่ยมครึ่งใบของฝั่งนี้ อยู่ที่ขอบเส้น ขาวกับขอบเส้นคือเหลี่ยมครึ่งใบ ประมาณฟุตหนึ่งนะครับไม่ใช่อยู่ตรงนี้ถ้าอยู่ตรงนี้ต้องบางกว่า อยู่ระยะตรงนี้ประมาณฟุตหนึ่ง ขาวที่อยู่ตรงขอบเส้นตบเหลืองเพื่อไปกินแดงข้างบนหรืออะไรก็แล้วแต่ นี่คือเหลี่ยมครึ่งใบแต่ต้องลองระวังเปลี่ยนหลุมกลางด้วยนะครับ ผมลองแทงให้ดู ฝั่งนี้ไหม ฝั่งนี้จะชัดกว่าไหม เดี๋ยวเล็งให้ดูก่อน อ่ะโอเคนั่นแหละ นี่คือเหลี่ยมครึ่งใบที่ปลายจมูก สมมุตินี่คือเหลี่ยมครึ่งใบ ผมเอาลูกนี้ทดแทน นี่คือเต็มใบจุดเหลือง สามส่วนสี่อยู่ตรงไหน ก็คืออยู่ตรงกลาง ระหว่าง ปลายจมูก คือเหลี่ยมครึ่งใบ จากเส้นตรง พอเราเห็นขาวอยู่ประมาณนี้ ขาโต๊ะพอดีจุดเหลืองเขียวสองฝั่ง นี่คือเหลี่ยมสามส่วนสี่ ปลายขาโต๊ะด้านซ้าย แค่นี้เอง เวลาน้องๆจะตบก็จะรู้แล้วว่า นี่คือเหลี่ยมอะไร ถ้าปลายจมูกก็คือเหลี่ยมครึ่งใบ ถ้าเหนือกว่าปลายจมูกนิดนึงอย่างนี้ก็คือหนากว่าครึ่งใบ ถ้าอยู่ตรงนี้พอดีก็คือ สามส่วนสี่ของจุดเหลือง โอเคนะครับ จะได้เข้าใจจากฉากตรง นี่ครึ่งใบ พอเราวัดสองข้างนี้ได้แล้ว แบ่งครึ่งก็คือสามส่วนสี่ของจุดเหลือง คราวนี้เราจะกินเหลืองไงก็แล้วแต่ที่เราจะแทงแบบไหน จะแทง follow side เด้งชิ่ง หรือจะแทงกระแทกออกมากินเขียว คราวนี้ก็อยู่ที่จุด control น้องๆจะได้เข้าใจ แต่พอเรารู้ว่านี่คือเหลี่ยมอะไรอ่านออกแล้ว ง่ายละ แค่ทดอย่างเดียวต่อไป ถ้าขาวอยู่ตรงนี้ก็คือ หนากว่าครึ่งใบนิดนึง ถ้าขาวอยู่ประมาณนี้สามส่วนสี่ ถ้าขาวมาตรงนี้หน่อยนึงก็คือเกือบเต็มใบหรือหนากว่าสามส่วนสี่นิดเดียว พอเราจำตำแหน่งได้ปุ๊บ มันง่ายในการ control ในการมองว่านี่คือเหลี่ยมอะไร โอเคนะครับ ขอบคุณครับ แทงครึ่งใบไปแล้ว คราวนี้ผมจะแทงสามส่วนสี่ให้ดู คราวนี้จุด control ก็อยู่ที่เราจะเลือกเอาว่าจะแทงยังไง พออ่านออกแล้ว คราวนี้เราก็อยู่ที่จุด control ก็จะจะไปกินลูกอะไรต่อ ก็เลือกจุดเอา แต่อย่างน้อยเราอ่านเหลี่ยมเป็นแล้ว โอเคนะครับ น้องๆจะได้เข้าใจ ขอบคุณครับ โอเค ผมจะตบเหลี่ยมสามส่วนสี่ให้ดู เด้งชิงมากินเขียวต่อ โอเคนะ จะได้ก็ โอเค นี่คือเหลี่ยมตรงของจุดเหลือง น้องๆดูให้ดี นี่คือเหลี่ยมตรงของจุดเหลือง เป็นเส้นตรงลงหลุม นี่คือเหลี่ยมครึ่งใบที่ผมบอก อยู่ที่ขอบเส้น ลูกขาวอยู่ที่ขอบเส้น ไม่เกินเส้นนี่คือเหลี่ยมครึ่งใบของจุดเหลือง คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าสามส่วนสี่ด้านนี้ก็คืออยู่ตรงกลาง เอานี้แทนขาว เส้นตรง นี่คือครึ่งใบ สามส่วนสี่ก็อยู่ตรงอยู่ตรงกลางพอดีเลย เต็มลูก นี่คือเหลี่ยมสามส่วนสี่ของจุดเหลือง อันนี้ก็อยู่ที่น้องๆจะบังคับขาว จะแทงสตันนิดนึงเพื่อเบี่ยงมากินเขียว หรือจะแทงสกรูถอยหลังเด้งชิ่งไปกินแดงข้างบน คราวนี้เราก็อยู่ที่เราจุด control ของเรา แต่อย่างน้อยเราจะได้เข้าใจไง พอเราหาครึ่งลูกเจอปุ๊บ สามส่วนสี่อยู่ตรงไหน แนวคิวตรงอยู่ตรงนี้ สามส่วนสี่ก็คืออยู่ระหว่างกลางของครึ่งใบกับเต็มใบ แค่นั้นเอง ง่ายๆ ในกรณีอย่างนี้ ถ้าขาวอยู่เบื้องมางี้ ก็คือหนากว่าสามส่วนสี่นิดนึง ในกรณีนี้เป็นการถ้าขาวเหยียบมันนี้หน่อยนึง ไม่อยู่ตรงสามส่วนสี่ก็คือบางกว่าสามส่วนสี่นิดนึงแค่นั้นเอง แต่ขอให้เรารู้ตำแหน่งไว้ก่อนว่าสามส่วนสี่ตรงตรงไหน โอเคนะครับ จะได้เข้าใจ ครึ่งใบสามส่วนสี่เต็มใบ โอเค แทงสามส่วนสี่จุดเหลืองให้ดู เบื่อมากินเขียว โอเคครับ โอเค นี่คือเหลี่ยมครึ่งใบของจุดเหลือง ที่อยู่แนวขาโต๊ะหรือห่างจากจุกช็อกประมาณสี่นิ้ว คือเหลี่ยมครึ่งใบของจุดเหลืองเขียว เหลี่ยมตรงของจุดเหลืองก็คือปกติทั่วไปเหลี่ยมตรง แนวตรง แล้วเหลี่ยมสามส่วนสี่ก็คืออยู่ตรงแนวนี้ครับ ตรงกลางระหว่างครึ่งใบกับแนวแนวเต็ม แนวครึ่งใบกับแนวเต็ม แนวหลุมตรง เหลี่ยมสามส่วนสี่จะอยู่ที่ปลายจมูก นี่คือเหลี่ยมสามส่วนสี่ของจุดเหลืองเขียว ที่ผมถ่ายรูปให้น้องๆชม น้องๆพออยู่ตรงนี้ปุ๊บน้องๆจะได้เข้าใจว่านี่คือเหลี่ยมสามส่วนสี่ ขาวอยู่ที่ปลายจมูก แต่ถ้าเกิดขามันเลยมาปลายจมูกนิดนึงล่ะ มันก็คือหนากว่าสามส่วนสี่นิดนึง แต่จะไม่ถึงเต็มใบ น้องๆจะได้เข้าใจเนี่ยตรงนี้มันเลยปลายจมูกมาแล้วก็คือหนาส่วนกว่าสามส่วนสี่หรือเกือบเต็มใบ นี่คือเต็มใบก็คือหนากว่า แต่ถ้าเกิดขาว อยู่มาทางนี้ล่ะ เลยปลายจมูกมานิดนึง ก็คือหนากว่านี่คือเหลี่ยมครึ่งใบ ก็คือหนากว่าครึ่งใบ แต่ไม่ถึงสามส่วนสี่ อ๋อขออภัยวันนี้รบกวนนิดนึง <laughs> แค่นี้เองน้องๆจะได้เข้าใจ นี่คือครึ่งใบ นี่คือเต็มใบ สามส่วนสี่จะอยู่ระหว่างกลาง ก็คือ ปลายจมูก วิธีเล็งอย่างที่ผมเคยสอน คิวเข้าไปเต็มมิดแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิด เลยตำแหน่งปลายจมูกนี้มานิดนึงก็คือบางกว่าสามส่วนสี่นิดนึง แต่ถ้าเกิดมาทางด้านนี้ เลยปลายจมูกมานิดนึงหรือกลางหลุมก็คือเหลี่ยมเกือบเต็มใบแค่นั้นเอง ทดเอา เดี๋ยวจะลองตั้งแล้วแทงให้ดูสามส่วนสี่ โอเคนะครับ แทงให้ดูสามส่วนสี่ จะได้เข้าใจ พอเรารู้เหลี่ยมเราแบ่งได้ มันง่ายในการ control อันนี้ก็เหลือแค่จุดที่เราจะไปแค่นั้นเอง โอเคครับ โอเค นี่คือเต็มใบของจุดเหลือง นี่คือสามส่วนสี่ที่ปลายจมูก นี่คือครึ่งใบที่ขาโต๊ะ คราวนี้สามส่วนสี่ของด้านขวาอยู่ตรงนี้ตรงปลายจมูก คราวนี้สามส่วนสี่ของด้านซ้ายอยู่ตรงไหน สามส่วนสี่ของด้านซ้ายก็คือ อยู่ประมาณจุดชมพู เป็นเส้นตรง นี่คือสามส่วนสี่ของจุดเหลือง ที่ต้องใช้เนสไม่ต้องใช้เนสเพราะว่าเรามือขวาไม่ถึงถ้ามือซ้ายจะถึง นี่คือเต็มใบสามส่วนสี่ของด้านซ้ายสามส่วนสี่ของด้านขวา นี่คือครึ่งใบแค่นั้นเอง ง่ายๆ พอน้องๆซ้อมก็ลองตั้งดู ครึ่งใบ สามส่วนสี่ เต็มใบ สามส่วนสี่ ด้านขวา ด้านซ้าย ขาวไปขวา แค่นั้นเอง ลองตั้งแล้วซ้อมดูจุดเหลือง แล้วลอง control จุดดูว่าแทงจุดนี้ไปยังไง ขาว follow ไปยังไง stun ไปยังไง จะได้เข้าใจ ฝึกทีละช็อต ทีละช็อต เต็มใบ ถอยหลัง เดินหน้า สามส่วนสี่ ด้านซ้าย ด้านขวา follow เด้งชิ่ง สามส่วนสี่ follow เด้งชิ่ง หรือ stun ออก จะได้ฝึก ได้เข้าใจ ซ้อมทีละช็อต โอเคนะครับ ดูที่ปลายจมูกหลุมกลางคือเหลี่ยมครึ่งใบของจุดเหลือง ลูกนี้เราอาจจะแทงที่ A หรือ T เพื่อให้ขาวเด้งชิ่งมากินเขียวต่อ นี่คือเหลี่ยมครึ่งใบ เด้งชิ่งมากินเขียวต่อ ครึ่งใบ ผมจะลองแทงให้ดู โอเคนะครับ จุดเหลืองเขียวสองฝั่งใช้เหมือนกัน ผมลองแทงให้ดู กินเขียวต่อ เหลี่ยมครึ่งใบของเหลืองเขียวเนี่ย อยู่ประมาณจุดชมพู จุดชมพูอยู่นี่ อยู่ประมาณจุดชมพู คือเหลี่ยมครึ่งใบของเหลืองเขียว หรือบางกว่านิดเดียว ถ้าขาวอยู่ตำแหน่งที่จุดชมพูเวลาเราสู้เหลืองหรือเขียว คือเหลี่ยมครึ่งใบ หรือบางกว่านิดเดียว น้องๆจะได้เข้าใจเหลืองและเขียวจุดชมพู เหมือน เหมือนลูกชมพูเหมือนนี่เหมือนกัน ถ้าขาวอยู่ตรงจุดเหลืองหรือเขียวเวลาเขาแทงเปลี่ยน เหลี่ยมครึ่งใบหลุมนี้สองฝั่ง ถ้าเขียวตกหลุมนี้ ถ้าเหลืองตกหลุมนี้ เหลี่ยมประมาณครึ่งใบ แค่นี้เอง น้องๆจะได้เข้าใจ พอมีหลักการแล้วมันจะได้เล่นง่ายขึ้น โอเคครับ เหลี่ยมครึ่งใบอยู่ตรงประมาณจุดชมพู น้องๆจะได้เข้าใจ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตบเขียวให้ดูเหลี่ยมครึ่งใบ จะได้เข้าใจ ขอบคุณครับ เหลี่ยมครึ่งใบของจุดช็อกเนี่ย ถ้าช็อกอยู่จุด แนวขาวอยู่ประมาณปลายหลุม นี่คือเหลี่ยมครึ่งใบ พอเราจำตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ย เรารู้แล้วว่านี่เหลี่ยมครึ่งใบ ถ้าขาวมันมาทางนี้ เลยหลุมมันนิดนึง เราก็คือบางกว่าครึ่งใบนิดเดียว แต่ถ้าเกิดขาวอยู่ลงพอดีหลุมเลยเนี่ย ปลายจมูกนี้คือเหลี่ยมครึ่งใบ แค่นี้เองแต่ถ้าเกิดขาวเยอะกว่านี้หน่อยนึง แนวชอล์กก็คือหนากว่าครึ่งใบนิดเดียว น้องๆก็จำง่ายๆเลยถ้าขาวอยู่ตรงแนวปลายจมูก คือเหลี่ยมครึ่งใบของจุดชอล์ก เวลาที่เราจะสู้ โอเคนะครับจะได้เข้าใจปลายจมูก จุดชอล์ก โอเคนะครับจะได้เข้าใจ โอเคนะวันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังลูกหนึ่ง เวลาที่ลูกขาวอยู่ติดชิ่งฝั่งนู้นเนี่ยแล้วจะตบน้ำเงินหลุมกลาง ดูให้ดีน้ำเงินหลุมกลางวิ่งมาลงหลุม ขาวอยู่จมูกฝั่งนู้นเทคนิคง่ายๆลูกนี้สำหรับขาวติดชิ่งสำหรับน้องๆให้ฝึกส่งคิว ให้เล็งขาวตรงเป็นเส้นตรงขาวอยู่จมูกนู้นให้เล็งขาวที่จมูกนี้แล้วส่งคิวโดยห้ามลุกขึ้น ขาวอยู่ฝั่งนู้นเล็งมาที่จมูกนี้ ดึงคิว ไม่เกินขอบโต๊ะ แล้วห้ามลุกขึ้นนี่จะเป็นวิธีการมองเวลาลูกขาวต้องการที่จะแทงน้ำเงินลง เหมือนลูกขาวอยู่ฝั่งนู้นเหมือนกันสีเหลืองนั่น ถ้าจะแทงน้ำเงินลงหลุมกลางให้มองตรงข้ามเป็นเส้นตรงเลยขาวอยู่จมูกรู้ใช่ไหม ให้มองจมูกนี้เหมือนกันแล้วส่งคิวเล็งขาวที่จมูกนี้แล้วส่งคิว เดี๋ยวให้อาจารย์ลิ้มแทงให้ดู ซ้ายกับขวา น้ำเงิน ขาวอยู่ฝั่งซ้ายมองตรงข้ามเลยอยู่ตรงไหนแทงแค่นั้นฝึกง่ายๆลองส่งคิวดูแต่มีกติกาคือ ห้ามดึงยาวห้ามเดินคิวแทงออกไปแล้วห้ามลุกขึ้นเร็ว ฝึกส่งคิวให้ตรงเวลาขาวติดชิ่ง ด้วยการมองเส้นตรงข้าม ลองฝึกลูกนี้ดู โอเคนะครับ อ่ะ วันนี้ผมให้อาจารย์ลิ้มแทงให้ดูขาวติดชิ่งซ้ายทีขวาทีฝั่งนี้ก่อน โอเค อีกฝั่งหนึ่ง ขาวอยู่ฝั่งโน้น เล็งมาที่จมูกนี้เหมือนกัน น้องๆจะได้เข้าใจ วิธีการมองถ้าน้องมองเหลี่ยมน้ำเงิน มันจะหลอกตามันไม่ลงให้มองจุดสะท้อนตรงข้าม ในกรณีที่เป็นเส้นตรงอยู่ปากรู ฝาอยู่ฝั่งโน้นมองฝั่งตรงข้าม เล็งปลายคิวเคงขามาที่ฝั่งตรงข้าม ลูกติดชิ่งเดินขาไม่ได้ หยอดลงอย่างเดียวโอเคนะครับลองฝึกดู โอเค มีน้องๆหลายคนถามมาเรื่องเช็คมุมหน้า เอาอย่างนี้ง่ายๆดีกว่า เวลาเราไปโต๊ะทั่วไปหรือเรามีตีเส้นอะไรก็ได้ที่บ้านก็ได้อะไรก็ได้ วิธีการมองก็คือ มองให้เส้นเส้นนี้ ที่อยู่เหนือกว่า กับเส้นนี้เป็นเส้นทับซ้อนกัน เวลาเราลงเนี่ยเหมือนกับเราลงเข้าเหนียว เข้าเหลี่ยมการแทง พอเราลงไปเนี่ยถ้าเราถนัดตาไหนเนี่ยเราจะต้องเห็นแท่งนี้บังเส้นนี้เต็มๆนั่นคือมุมหน้าที่เราถนัด น้องๆสังเกตดูให้ดีเวลาผมลง ถ้าผมเห็นเส้นนี้ทับกัน มันจะต้องเป็นแบบนี้ มุมหน้าที่ถนัดก็คือผมถนัดตาขวา มุมหน้าผมอยู่ที่ตาขวา กับเส้นนี้แนวแทง นี่คือมุมหน้าที่ถนัด ลองวัดดูถ้าบางคนอาจจะถนัดซ้ายถนัดขวาแล้วแต่ลองวัดดู ตะเกียบหรือหลอดอะไรก็ได้ให้มันสูงต่ำกว่านี้สักแค่นี้ใช้ได้ ลองวัดดู เสร็จแล้วก็ลงไป เอามุมหน้าลง ต้องเอาดูแท่งนี้ให้บังเส้นนี้ เอาพอเราลงไปปุ๊บเราจะเห็นเลย นี่คือมุมหน้าที่เราถนัด ก็คือตาขวา กับเส้นนี้ โอเคนะครับมีวิธีวัดหลายอย่างเดี๋ยวจะให้หลายๆแบบไปลองวัดดูกัน ขอบคุณครับ วิธีวัดมุมหน้าที่น้องๆไม่เข้าใจและถามมาเยอะเนี่ย ผมจะบอกให้เลยว่าไปที่โต๊ะทั่วไปก็ได้หรือไปที่บ้านแล้วตีเส้นหาตำแหน่ง ถ้าเราตีเส้นตลอดพื้นเนี่ยเราจะไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเรายกระดับขึ้นมาสูงกันสักนิดนึงเนี่ยหรือเอากล่องหรืออะไรก็ได้มาวาง แล้วให้ ให้แกนตัวเนี้ยให้เส้นเนี่ยอยู่ข้างบนและเส้นปกติที่ลากยาวนี่อยู่ข้างล่างเสร็จปุ๊บเนี่ยวิธีเช็คมุมหน้าก็คือ เอา เส้นนี้ บังเส้นนี้ให้เต็มเต็มเลยให้มันเห็นเป็นให้ให้เห็นเส้นนี้บังเส้นนี้เป็นเส้นเดียวกัน ถ้าเราลงไปเราจะรู้เลยว่าเราถนัดมุมหน้าไหนเราต้องมองว่าเส้นนี้ทับเส้นนั้น ทับตลอดแนวเส้นเราจะรู้เลยว่า มุมหน้าเราอยู่ด้านไหนอาจจะบางคนอาจจะซ้ายบางคนอาจจะกลางบางคนอาจจะขวาแต่กลางนี่จะน้อยมากส่วนมากจะซ้ายหรือขวาเหมือนยิงปืน ลองเช็คดูแบบนี้ สองระดับระดับล่างกับระดับบนแล้วมองเส้นนี้ให้บังเส้นนี้ตลอด แล้วลงไป ตอนลงไม่ใช่ลงไปนะต้องลงไปทั้งที่มองเลยแล้วค่อยๆลง ลงจนเห็นว่าเส้นแกนบนเนี่ยทับเส้นแนวนี้ตลอดนี่คือมุมหน้าที่เราถนัด แล้วเวลาทุกครั้งที่เราจะลงออกคิวเราก็ต้องเอามุมหน้านี้ลง โดยไม่ละสายตาอย่างที่อาจารย์ตุ้มสอน ลง นี่คือ side light ลองไปฝึกซ้อมดูหามุมหน้าของตัวเองให้ถนัดถ้าเราไม่ใช้มุมหน้าเราจะไม่มีทาง แม่นเพราะระดับโลกสังเกตได้เลย ทุกคนเขาใช้มุมหน้าหมดมาร์คเซลบี้ ลอนนี่มือขวาหัวตาซ้าย มาร์คเซลบี้ เหมือนกันทุกคนใช้มุมหน้าหมด เราไปเช็คดูอันนี้คืออันดับแรกที่สำคัญมากที่ก่อนจะเล่นสนุก ถ้าไม่เช็คมุมหน้าเราก็จะลงมั่งไม่ลงมั่ง โอเคนะครับจะได้เข้าใจ โอเคคราวนี้ผมอยู่ด้านหลังที่เมื่อกี้อธิบายให้ฟัง วิธีการลงก็คือ ผมเอาเส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ มองทับเส้น เส้นขาวนั่น มองให้เป็นเส้นตรงทับกัน แล้วลง นี่ ผมมองให้เป็นเส้นทับกันแล้วลงจะได้เป็นแนวนี้แล้วลง ลงลงไปทั้งที่หนายังมองว่าเส้นตรงอยู่คราวนี้เราจะได้รู้ว่าเราใช้มุมหน้าฝั่งไหนแล้วก็ให้เพื่อนคู่หรือให้ใครก็อยู่ฝั่งโน้นถ่ายรูปมุมหน้าให้ดู เราจะได้รู้ว่ามุมหน้าเราอยู่ไหน ไม่งั้นเราจะไม่เข้าใจเนี่ยเราต้องเอามองเส้นแท่งนี้ทับเส้นยาวไปถึงเส้นขาวนั่น แล้วลอยค่อยๆลงจะเห็นเลยว่า เราถนัดมุมหน้าข้างไหนโอเคนะครับจะได้เข้าใจ วิธีการ ใช้หลอดหรือใช้อะไรก็ได้ สูงกว่าเส้นนิดเดียวแล้วไล่ให้เส้นให้แท่งที่เราวางเนี่ยทับเส้นตลอด แล้วลงไปจนสุด แนวคิวเราจะรู้ว่าเออเราถนัดตาไหนโอเคนะครับ เมื่อกี้ผมลองให้ดูแล้วคราวนี้ผมจะทำให้ดูว่าวิธีลงแนวคิวผมเหมือนกัน ผมมองจากแท่งนี้ทับเส้นนี้ตลอดในเมื่อผมมองได้แล้วผมรู้ว่ามุมหน้าผมอยู่ตาขวา ผมจะลงให้ดูที่จุดช็อค ก็คือ ถ้าสำหรับคนที่ใหม่ๆก็อาจจะวางคิวแบบที่ นักกีฬาเขาเล่นกันแต่เราไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ มันจะยากเกินไป แนวคิว ทาบเส้นวิธีลงก็คือไม่ละสายตาแล้วลง มุมหน้าผมจะอยู่ที่ตาขวา เห็นไหมครับ จะอยู่ที่ตาขวา เป็นฉาก โอเคจะได้เข้าใจนี่คือมุมหน้า ของผม น้องๆก็ลองไปวัดดู ว่าของใครอยู่ตาไหน โอเคครับ